ดันขึ้นเลย สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้ก็ พามาดูรถตีดินครับ ว้ายมาแต่เลียน โอ้ มาแล้วปลานี่ นี่ละนี่ละ งุ่มรถนั่นละ เอ้ยมาแล้วมานี่ มาต้อง พูดหัวงางลงมาอีกแล้ว โอ้มานปลาแล้วปลานี่ มาต้องไปเห็นแล้วหน้านี่มาถ่ายคลิปปลาซะก่อน สามสี่ไรนี่ โอ้ย
พูดพูดพูด นี่เขารับเขารับอยู่
พูด ปลาพี่น้อง เห็นปลาแล้ว อยากลงไปเก็บเลยครับ
ไอ้นี่ละไอ้นี่
โอเคว่า งานตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง นี่เรามาดูความเนียนครับ โอ้ถือว่า เกินคาดครับ ที่เราคิดไว้นะ เกินคาดจริงครับ ดูครับความแรงเนาะเครื่อง v แปด ครับ ครับตัวเดิน สิบสอง เอช ที ครับปั๊มเบอร์ยี่สิบสามของไดกินเออ เครื่อง v แปด เครื่อง v แปด มันแรงก็ให้มันรู้ไปครับ ขนาดนี้ยัง ขนาดใช้ใช้เครื่องขนาดนี้ยังมีควันยังมีโหลดเลยพี่น้อง อยู่ครับข้างก็รกเนาะไม่ได้ทางครับ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับ เดี๋ยวมาดูความเนียนความเนียนเนาะ ช่วงนี้โควิดครับก็ ระบาดมาอีกแล้วก็ดูแลรักษากันดีๆเด้อพี่น้อง ดูพี่น้องมารอบสองนี่ป๊าด อย่างเนียนเลยครับ ป๊าด ยอดเลย เขียวเลยป๊าโอ้เนียนแบบคักเลย ว้าว ว้าวอย่างเนียนเลยครับ ดู โลกเกินพี่น้อง ดูข้างหน้ามันเป็นสระหรือเป็นอะไรอะคูสระหรือเปล่า โอ้เป็นสระเนาะ นี่ป่าพื้ก็ป่าพื้เถอะครับพี่น้อง เจอตีนตะขาวเข้าไปเจอรถตีดินใหญ่เข้าไปนี่ลาบเป็นหน้ากองเลยครับ ใหญ่ดูผู้เนาะพี่น้องดู ดูเพาข้างหลังป๊า เหี้ย ยังใหญ่นะ ของหกล้อเลยนะพี่น้องนะ ป้าป้าพี่พี่พี่ เก็บปลาครับเก็บปลา ก็ไปกับรถก็สนุกครับ
ฮะ เฮ้ยเอารถเจ้าเลื่อนแล้ว
นั่นละย่างเข้าไปมองกันเฮ้อเฮ้อเฮ้อนั่นพุ่นพุ่นย่างไปอีก ย่างลบรถเขาไปข้างในพุ่น ย่างเขาไปข้างในรถรถมันยังลบได้ ป๋าป๋านี่ดิ พุ่นสามทีพุ่นตัวนี่ ปาด ลมดีมากเลยปาด
หันนะอยู่หันนะ
ไหล โอ้เก็บปลา อย่างมามันเลยเราก็มาดูรถปั่นครับ ดูความเนียน ไปตากแดดเอาไปตากแดด นั่นข้างล่างน่ะข้างล่างน่ะ หลังหลังซื้อถุงเมื่อนี่ปะ หันหน้าหันหน้า นี่นี่นี่นั่นละหันยางไปอีก ยางตรงไปเลย สองสามเก้า นั่นละนั่นละก้มลงมานั่นอยู่ในบวกนั่นละ อืมดูป้า ดู ถอยบีเลย งูงูไก่นา ยื้อ ลาเป็นหน้ากองเลยครับพี่น้องโอ้เนียนสุดเลยครับ เกินคาดที่เราคิดไว้เลยครับว่าจะลงแค่ไหน อู้ปลาเยอะมากเลยครับ ดูปลา อย่างเนียนเลยนะ ดูความเนียนนะโอ้ตกตกตก ดูพี่น้องว้า ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ โอ้เนียนจัดเลยพี่น้อง ถ้าได้สองรอบนี่โอ้ ทำนาได้เลยครับสองรอบ หวานลงหวานข้าวได้เลย เดี๋ยวเสียแกจะ ทำยังไงครับเราก็ต้องดูครับ สเต็ปของแกครับ มือ แรงจัดสัมผัสได้เลย เครื่อง วี แปด ครับ นี่ครับ ไปแบบเนิบๆครับช้าๆครับ ละเอียดยิบเลยครับถ้าไปช้าๆเนี่ย โอ้เนียนเลยพี่น้องป๊าด สุดจัดเลยครับ เห็นแล้วอยากอยากลองขับดูเลยครับพี่น้อง เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวจะพาลองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยรถตีดินแล้วกันเนาะพี่น้อง ครับตาแกหาปลาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ